วัวควายใครที่จ่อยที่ผอมกินยังไงก็ไม่ยอมอ้วนสักทีหนึ่งเนี่ยพี่เอาชุดนี้ไปให้กินนะครับ นี่คือชุดบำรุงวัวควายแบบเร่งด่วนเลยครับ ตัวนี้คือไอเวอร์แม็กพิวชนิดเม็ดครับพี่ เราให้กินเพื่อทำการถ่ายพยาธิไม่ว่าจะเป็นพยาธิภายนอกพยาธิภายใน เห็บหมัดไรขี้เรื้อนใช้ได้ครับ อัตราการใช้ 1 เม็ดต่อ 300 โลในการถ่ายพยาธินะพี่นะ และ 1 เม็ดต่อ 150 กิโลกรัมในการกำจัดเห็บหมัดไรขี้เรื้อนครับพี่ ตัวนี้สัตว์ท้องใช้ได้แม่ลูกอ่อนใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนตัวนี้คือซูเปอร์ AD3E บวกซีเนียมครับพี่ ตัวนี้ให้กินติดต่อกัน 10 วันครับพี่ ตัวนี้เป็นการบำรุงแบบเร่งด่วนเลย เป็นวิตามินสูตรเข้มข้นครับพี่ รวมถึงมีซีเนียมอยู่ในนี้ด้วยทำให้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เนี่ยกินแล้วดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้วัวควายใครนะครับที่ให้ลูกห่างนะพี่นะ กลับสัดช้าเป็นสัดไม่ชัดเจน ไม่ยอมกลับสัดสักทีหนึ่งเนี่ยนะฮะเอาตัวนี้ไปให้กินได้เลยครับ ปัญหาเหล่านั้นหมดไปอย่างแน่นอนครับพี่ และที่สำคัญแม่วัวกินเข้าไปแล้วเนี่ยช่วยให้เพิ่มอัตราการผสมติดได้ง่ายขึ้นด้วยครับคลอดลูกง่ายขึ้น ป้องกันมดลูกทะลัก ลดปัญหาในเรื่องของรกค้างได้ด้วยครับ ถ้าพ่อพันธุ์กินนะพี่นะ ให้พ่อพันธุ์กินจะช่วยเพิ่มจำนวนเชื้ออสุจิ และทำให้ตัวเชื้ออสุจิเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นั่นแสดงว่าทำให้เรามีโอกาสในการที่จะได้ลูกวัวปีละหนึ่งตัวได้อย่างง่ายดายเลยพี่ เอาชุดนี้ไปให้กินได้เลยครับไอเวอร์แม็กพิวชนิดเม็ดไปถ่ายพยาธิซูเปอร์ AD3E บวกซีเนียมตัวนี้ไปให้กินเพื่อเป็นการบำรุงแบบเร่งด่วนครับพี่ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแยกอย่างละ 390 นะ นี่ก็ 390 นี่ก็ 390 บาทครับพี่ ถ้าพี่สนใจเอาตัวไหนตัวหนึ่งไปก็ได้นะพี่ แต่ถ้าพี่จะซื้อเป็นเซตคู่แบบนี้ เราลดราคาให้พิเศษครับเพียง 690 บาทต่อชุดเท่านั้นครับพี่